ที่เราไปเที่ยว ตอนที่เราไปเที่ยวตาดขาม เออ เป็นยังไงก็สักโอ้ย เออ บอกว่าอันใต้สะพานลอยเนาะตับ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 ไปแล้วเออ เขาจะจะเขาจะตัวเขาจะบัตัวคอยก็ไม่รู้เรื่องน้ำเนาะเออบัดทีนี้ บัดที่นี่เบิ่งดีๆนะครับ มีคนหัวแตกบ่ท่านมีคนตายบ่ครับ หัวแตกนี่ตกลงมาเทิงหัวแตกตายบ่ท่านจะตายหัวแตกก็เถอะบัดที่นี่เว้าถึงคนตายปั๊บขึ้นมาปั๊บลอยเรืองเรืองอยู่ไอ้ เฝ้าปีทั้งปี ช่างชาติ มันน่าอนาถ นาไม่ชายพองบางดีนะครับ มันไปทีมยังไงผมไม่รู้จัก ไอ้น้องแลตรงที่ตูดไก่สมบัติเห็นกล้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยว ความจริงใจเรา เรา มาเนี่ยชัว หูดูแววตา สายไฟของเรามันร้อนบ่เป็นอีหยังดอก ยบแล้วโอ้ยเราอยากขายหอดตูดไก่เราในบ้านเอื้อทอดนะ ที่แรกว่าขายโค้งไก่นะบุ๊ขายโค้งไก่บ้านพอบ้านแมงเบิ่งดูนะเอื้อ แมงวันเนาะเออตะกี้ ต้องเฮ็ดดีๆนะครับเด้อแนวนี้เจ้าเจ้ามัวไปเลยเด้อขายปิ้งโค้งไก่นะเออ เหมือนมาเฮินและเครื่องบิน